เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 6 สิงหาคม 2567 คลิปนี้เราจะมาอัปเดตจากนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้ชี้แจงข้อสังเกตและข้อสงสัยของสมาชิกวุฒิสภา กรณีพิจารณาร่างพระราชบัญญัติหรือพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 67 วงเงิน 1.22 แสนล้านบาท เพื่อใช้ในโครงการเติมเงินหมื่นผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะคะหลักใหญ่ใจความก็คือชี้ไม่แจกเงินสดอย่างแน่นอน เพราะต้องการวางฐานรากดิจิทัลระยะยาว โดยได้ชี้แจงว่ารัฐบาลยืนยันว่างบประมาณดังกล่าว เป็นไปตามกรอบกฎหมายและวินัยการเงินการคลัง พร้อมยอมรับว่า รัฐบาลมีความจำเป็นจะต้องมีการกู้หนี้เพิ่มเติม เพื่อเติมเงินใส่ระบบเศรษฐกิจและกระตุ้นเศรษฐกิจในการเดินหน้าโครงการ ส่วนกรณีมีข้อสังเกต เหตุใดรัฐบาลไม่จ่ายเป็นเงินสดนั้น นายจุลพันธ์ชี้แจงว่ากลไกที่รัฐบาลกำหนดเป็นกลไกใหม่ ต่างจากอดีตที่แจกเป็นเงินสด เพราะทำให้ประชาชนออมไว้ส่วนหนึ่ง ไม่ยอมใช้จ่ายทำให้ไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้เต็มที่ และรัฐบาลต้องการให้เม็ดเงินกระจายตัวในความเหมาะสม ไม่ให้กระจุกตัวอยู่ในเมือง และสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจให้หมุนอยู่ในระบบได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดตามที่รัฐบาลต้องการ ยกตัวอย่างเช่น จังหวัดเชียงใหม่ หากรัฐบาลกำหนดให้ใช้เป็นดิจิทัลวอลเล็ตในอำเภอแม่ริม ซึ่งมีประชากรจำนวนประมาณ 80,000 คน ก็จะมีเงินหมุนอยู่ในอำเภอ 800 ล้านบาท แต่หากแจกเป็นเงินสด ประชาชนก็จะไปใช้เงินในอำเภอเมืองเชียงใหม่มากกว่า และหากร้านค้าต้องการจะขึ้นเป็นเงินสด ก็สามารถทำได้ในการหมุนรอบที่2และเงินสดก็จะยังคงหมุนเวียนในระบบมีผลระยะยาว ขณะเดียวกันกลไกนี้ไม่ใช่เพียงกระตุ้นเศรษฐกิจแต่เป็นการวางรากฐานดิจิทัลระยะยาว ให้คนไทยพร้อมรองรับเศรษฐกิจดิจิทัล รวมถึงข้อมูลประชาชนต่างๆ จะเป็นประโยชน์ต่อภาครัฐ ในการกำหนดนโยบายได้อย่างตรงจุด พร้อมย้ำว่าแอปพลิเคชันทางรัฐมีความปลอดภัยแน่นอน ทั้งนี้ยังย้ำว่าในการใช้จ่ายนั้นรัฐบาลได้วางกลไกไม่ให้เกิดการกระจุกตัวกับรายใหญ่และกระจายตัวง่ายต่อการใช้งาน ดังนั้นจึงสามารถซื้อของจากร้านสะดวกซื้อขนาดเล็ก วิสาหกิจชุมชนของประชาชนในท้องถิ่นได้ รวมไปถึงหาบเร่แผงลอย ที่แม้ไม่เสียภาษีก็สามารถลงทะเบียนได้แต่ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ พร้อมยืนยันว่ารัฐบาลจะเปิดลงทะเบียนร้านค้าในวันที่ 1 ตุลาคมนี้ ส่วนประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์มือถือนะคะ ในการลงทะเบียนรับสิทธินั้นนายจุลพันธ์กล่าวว่า ประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์มือถือในการลงทะเบียนรัฐบาลจะเปิดลงทะเบียนในวันที่ 16 กันยายนถึง 15 ตุลาคมนี้ โดยจะต้องลงทะเบียนผ่านหน่วยงานรัฐ และใช้บัตรประชาชนในการซื้อสินค้า ซึ่งอาจจะไม่สะดวกและมีความซับซ้อนกว่า ทั้งนี้ยังได้ชี้แจงกรณีที่วุฒิสภาตั้งข้อสังเกตโครงการดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลหวังผลการเมือง โดยยืนยันว่าโครงการนี้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและวางฐานรากเศรษฐกิจดิจิทัลไม่เกี่ยวกับการเลือกตั้งที่ผ่านมาและเป็นสัญญาประชาคมที่รัฐบาลได้แถลงไว้ต่อรัฐสภาจึงจะต้องเดินหน้าไม่มีความเป็นพรรคการเมืองเพราะทุกพรรคอยู่ร่วมกันในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลโดยภายหลังที่วุฒิสภาให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 67 เพิ่มเติมกรอบวงเงิน 122,000 ล้านบาทแล้วประธานวุฒิสภาจะส่งร่างงบประมาณกลับคืนไปยังนายกรัฐมนตรีเพื่อให้นำขึ้นทูลเกล้าตามขั้นตอนและประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาต่อไปโดยที่ประชุมวุฒิสภามีมติเสียงข้างมาก 139 เสียง ต่อ 38 เสียงให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 เพิ่มเติมกรอบวงเงิน 122,000 ล้านบาทที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนำเสนอต่อวุฒิสภาโดยเป็นการพิจารณาแบบไม่ตั้งกรรมาธิการซึ่งมีผู้งดออกเสียง 18 เสียงไม่ลงคะแนนเสียง 1 เสียงภายหลังได้รับความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรมาแล้วในวาระที่ 3 อัปเดตล่าสุดรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังแจงดิจิทัลวอลเล็ตไม่แจกเป็นเงินสดวางฐานรากดิจิทัลระยะยาวให้กับพี่น้องประชาชน